เอาละครับเช้านี้นะครับ ได้ ปลูกต้นตาลมา จนถึง สุดท้ายสอง ทางโค้งนี้แล้วนะครับ เส้นทางนาตะเหว่าเลี้ยงควายนะครับขุดถึง มุม นานี่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ โหเสียงปลานะครับ นี่คือสามงานนะครับ นี่คือต้นสะเดานะครับโอ้ไม่ได้เดินมา หลาย เวลาครับ นี่นะครับสองต้นคู่ นี่คือแคนานะครับ นี่คือสองงานนะครับต้นไม้ขึ้นเป็นป่าทึบเขียวนะครับ